สวัสดีครับ วันนี้น้องไดไดมอนด์มากินไอติมครับ
เพื่อนเพื่อนให้ไปแล้วหนึ่งคน
อันนี้ไอติมมาจากเพื่อนที่ชื่อ จำชื่อเพื่อนได้ไหมเนี่ย
จำได้ออกกัด
อ่า เพื่อนออกัส แบ่งไอติมให้กิน
แล้ว
อร่อยเนาะ
น้ำมันก็จะไปแบ่งขนมให้กิน
อืม
โอดิโอ
อืม ไดมอนด์เรื่องของเรื่องน้องไดมอนด์แบ่งขนมให้เพื่อนใช่ไหมทีนี้ ทีนี้เพื่อนอ่ะ เพื่อนก็ไปซื้อขนมมาแบ่งให้น้องไดมอนด์บ้าง เนาะดีมากเลยเนาะเห็นไหมพอเราอนุบาลสามแล้วเราก็สนิทกับเพื่อนเราก็สนุกเลยใช่ไหมเออวันนี้นะคะ น้องไดมอนด์เปิดเรียนเป็นวันที่สองนะคะ
เลย
อ้าวเดี๋ยวก็ไปเล่นสนามเด็กเล่นโอเคไหมอ่ะ bye bye ก่อน เดี๋ยวไปเล่นสนามเด็กเล่น bye bye ครับเร็ว
บ๊ายบายครับ
อ่ะยิ้มหวานๆรอๆหน่อย